ความสำเร็จไม่ได้หมายถึง ก่อนที่คุณจะเดินออกตามหาความสำเร็จในชีวิตของคุณ คุณต้องเข้าใจว่าอะไรที่ไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริงสำหรับตัวคุณ ถ้าคุณใช้เวลาไปกับโซเชียลมีเดียอย่างเฟซบุ๊ก อินสตาแกรม แค่ 2-3 นาที คุณจะเห็นได้ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่มีมุมมองเกี่ยวกับความสำเร็จที่คับแคบมาก
สิ่งเหล่านี้หรือคนเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่การเป็นให้เหมือนคนเหล่านี้ไม่จำเป็น ถ้าคุณต้องการความสำเร็จในแบบของคุณ
พวกเขาจะคิดแค่ว่าการสร้างความมั่งคั่ง หรือมีการสัมพันธ์ที่ดีกับคู่รัก หรือแม้กระทั่งการมีธุรกิจระดับร้อยล้านพันล้าน สิ่งเหล่านี้คือความสำเร็จที่ถูกนิยาม หรือคิดกันไปเองของคนในโลกโซเชียลมีเดีย เพราะสิ่งเหล่านี้คนชอบกดไลค์ กดติดตาม และแห่แชร์กันเยอะ ที่ขนาดว่าบางคนชอบโชว์ความสำเร็จของพวกเขาพร้อมแปะรูปคนดังและคนระดับโลกเอาไว้คู่กันไป มีคนมากมายหลากหลายที่กำลังต่อสู้ตะเกียกตะกายที่น่าสงสาร ไร้ญาติมิตร โดดเดี่ยว เมื่ออยู่ในจุดสุดยอดที่เขาใฝ่ฝันไว้ คนเหล่านี้ไม่มีความสุข เพราะเขากำลังไล่ตามความหมายของความสำเร็จแบบผิดทาง เพราะมันไม่ได้เข้ากันเลยกับวิถีชีวิตหรือความเป็นตัวตนของเขา แต่เราก็ไม่ควรใช้มันเป็นแกนหลักสาระสำคัญในชีวิตของคุณเพียงอย่างเดียว ไม่มีใครที่จะออกแบบเวอร์ชั่นความสำเร็จในรูปแบบของคุณได้ ไม่มีใครบอกได้ว่าความหมายจริงๆในชีวิตที่ดีของคุณเป็นแบบไหน มันง่ายมากที่จะสมมุติว่าความสำเร็จหมายถึงการได้มาซึ่งวัตถุหรือสิ่งของบางอย่าง เช่น การงานที่ดี สังคมที่ดี การมีตำแหน่งสูง และเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาได้รับอยู่นั้นคือความสำเร็จสำหรับบางคน ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อาจจะส่งผลร้ายแรงให้ชีวิตของเขาล้มเหลวได้
ตัวอย่างการมาเป็นพี่ตูนบอดี้สแลมทุกวันนี้ เป็นบุคคลที่น่ายกย่อง จากโครงการ ก้าวคนละก้าว เพื่อระดมทุนให้แก่โรงพยาบาลศูนย์ 11 แห่งในประเทศไทย รวมระยะทาง 1,215.4 กิโลเมตร ใช้เวลาวิ่งทั้งหมด 55 วัน และจำนวนเงินสุดท้ายอยู่ที่ 1,148 ล้านบาท ถ้าหากพี่ตูนหยุดความมุ่งมั่นของเขาไว้ ตั้งแต่ความสำเร็จแรกๆของชีวิต เราคงไม่มีทางได้เห็นโครงการที่ยิ่งใหญ่ อย่าง ก้าวคนละก้าว ที่จะคงอยู่ในใจของคนไทยเสมอ
แล้วความสำเร็จคืออะไรกันแน่ เราต้องตั้งเป้าหมายวัตถุประสงค์และวิถีของเรา บนพื้นฐานความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นต้องการให้เราเป็น เรื่องง่าย ๆ แต่เป็นความจริงอย่างที่สุด คือ อะไรกันแน่ที่ทำให้ตัวคุณมีความสุข ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้คนอื่นมีความสุขไปด้วย
บรูซลีเคยกล่าวไว้ว่า จงเป็นตัวเองเสมอ แสดงความเห็นตัวคุณ และศรัทธาความเป็นตัวคุณ อย่าออกไปลอกไปมองความสำเร็จของคนอื่น อย่าไปพยายามลอกเลียนแบบเขา
จุดเริ่มต้นของเส้นทางแห่งความสำเร็จในชีวิตของคุณเริ่มง่าย ๆ ด้วยการตอบคำถามที่ว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุข
โทนี่ ร็อบบินส์ กล่าวไว้ว่า เส้นทางสู่ความสำเร็จต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่ง ในการลงมือทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้
ถ้าคุณไม่กำหนดเป้าหมายหรือให้ความหมายกับคำว่า ความสำเร็จ ในรูปแบบของคุณเอง รับรองว่าจะมีคนมากำหนดเป้าหมายเหล่านี้ให้คุณแน่นอนค่ะ
จงมองหาว่าภูเขาลูกไหนที่เหมาะกับคุณในการปีนไปถึงยอด และมันใช่ภูเขาที่คุณกำลังปีนอยู่ตอนนี้ใช่หรือไม่
พยายามค้นหาคำตอบจึงพบกับนิยามหนึ่งที่ให้ความหมายของความสำเร็จได้ว่า การบรรลุผลของเป้าหมาย ซึ่งมีความหมายตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า ซัคเซส และกูเกิลได้ให้ความหมาย ซัคเซส เมื่อแปลเป็นไทยได้ถึง 13 ความหมาย
1 ชัยชนะ 2 ชัย 3 ประสบ 4 ประสิทธิผล 5 ประสิทธิ์ 6 อธิคม 7 อิทธิ 8 ความสำเร็จ 9 ผลสำเร็จ 10 ความลำเค็ญ 11 ความมีชัย 12 ผลสัมฤทธิ์ 13 สัมฤทธิ์ผลค่ะ
และอีกหนึ่งนิยามของนักปราชญ์ระดับโลก วินสตัน ชูชิล เคยพูดไว้ว่า แม้ความสำเร็จจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่ความล้มเหลวมันก็โหดร้ายอยู่ดี และท้ายที่สุดความกล้าหาญที่จะก้าวต่อไปนั่นแหละมีความหมายให้จดจำ ความสำเร็จในแบบของฉัน ความสำเร็จสำหรับฉันอาจจะเกิดจากการที่เราได้ทำอะไร แล้วบรรลุตามจุดประสงค์ที่ตั้งใจไว้ มันอาจจะไม่สมบูรณ์ 100% แต่ทำแล้วรู้สึกว่าดี ถูกต้องแล้ว ทำแล้วไม่มีใครเดือดร้อน ทำแล้วรู้สึกว่าพอใจ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ก็จะมีตัวเราเองนี่แหละที่เป็นตัวตัดสิน แม้ว่าในบางครั้งความสำเร็จของเราอาจจะไม่เท่ากับคนอื่น แต่ก็ไม่เคยลืมไปว่าทุกคนเกิดมามีทุกอย่างไม่เท่ากัน ในเมื่อเราพอใจและมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับหรือได้มา ถึงจะไม่ได้มากมาย แต่มันก็มากเพียงพอสำหรับฉัน สิ่งเหล่านี้แหละที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ จงเริ่มออกเดินทางในเส้นทางของคุณอย่างมั่นคง เริ่มจากวันนี้และตอนนี้ได้เลยค่ะ